ใสเนื้อใสแสงทะลุไปในเนื้อ
อืม
ดูเป็นขี้เมาไปเลยใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยโทษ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 
มันใช่เลยอะปากเขาอะ
อ่ะ
วอดก้า
เนื้อใสเป็นเนื้อของ
หนูว่า
ติดไป
สูบบุหรี่จัดขาดเลือดแล้วนี่ปะ
ซีด
ขาดเลือด
นี่ขาวกว่าคนจริงนะเนี่ย
ปัญญาจองรูปนี้
โอ้ไม่มีทางแล้ววันนี้ autogenic มาแล้ว
เราก็ตัวจริง
จริง จัดจริง
แบตหมดแล้ว
นะ
แบตหมดแล้ว
ได้หมดละ
อยากหมด
อืมนั่นเลยนะมันใสมากเลย
นะแบบว่าทิ้งทีไว้บ้าง ตรงคอใช่ไหมฮะอืม
แต่ตอนนี้ทิ้งทีทั้งรูปนะ
อ่ะ
อืม
ทิ้งทั้งลูก
แต่อารมณ์เสื้อเขาก็ต้องประมาณนี้
ทิ้งรูปไปเลย
ทิ้งทีทั้งรูปเลยไม่
เหมือนกันนะ
อ่ะ
เสียว
ปรากฏว่าทิ้ง
แต่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
แซวว่าพี่บ้องทิ้งภูการทิ้งที่ภูการตลอดทั้งลูก
อ๋อ อ๋อหนูทิ้งทั้งรูปเลย หลังบ้านเสร็จทิ้งทั้งรูป
เขา เป็นแนว
ทิ้งของหมดเลย
ใช้ไม่ได้ทิ้งทั้งรูป
ไม่มีต้องร่องรอยภูกัน
ไม่ได้ไม่ได้รูปนี้ต้องสองไม่สองชอบ
เราต้องเขียนรูปที่เราชอบใช่ไหม
ไปละเรียบร้อย
มาสเตอร์
หมดละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมดเป็นคนๆไปเลย
นี่หนูลบไม่รู้กี่คลิปเลยเนี่ย
เห็นไหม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 อย่างอื่นลบออกให้หมดเลย
จริงๆอะต้องแบ่งกันถ่ายรู้ป่ะ
เนี่ย
64นะลูก
คือคนหนึ่งก็ถ่ายอันหนึ่งไปช่วงหนึ่งใช่ไหม
อืม
พอคนหนึ่งหมดก็อีกคนหนึ่งก็มาถ่ายต่อมันจะได้แบบ
ไม่วางแผนกันเลย
อืม
ก็จะไปทำขายไง ก็ถ่ายคนเดียว
ก็จะไปทำขาย
คือพู่กันอย่างเงี้ยมันเหมือนไอ เขาเรียกอะไรนะ
อาจารย์เล่นสนุกใหญ่เลยอะ
อืม
มันทีมันสวยอะครับ
ไม่มันเหมือนไอ้ไม้ อะไรวะที่เขาเอาไปเขียน
ลำเจียก
ที่เขาไปเขียนภาพลายเส้นกันอะ
โม่อ๋อ
เออที่เขาไปทุบๆอ่ะ
ลำเจียกครับ
อ่า
อ๋อเออครับไอ้คุดไอ้เขาเรียกอะไรนะ
เอา ไม้ไปทุบ
เออคือ
อะไรนะ อืม
มันลูสโดยธรรมชาติมัน้ไง
ไอ้ ไอ
อืม
อันนั้นถ่ายป่ะเนี่ยไม่ใช่ถ่ายคนนั้นถ่ายป่ะเนี่ย
แปลงแปลงไอ้แปลงไอ้ แปลงอะไรแปลงไอ้ไม้กวาดอะ
ต้นลำเจียก
แปลงขนไม้กวาดอะ
อันนั้นมันเส้นแข็งไปแข็งไป
อ่าอ่าที่ทุบไม่ใช่พูดถึงลักษณะที่อาจารย์แบบคล้าย
แต่ลำเจียกเคย เรียนกิจกรรมไทยเคยเอาทุบใช้
ๆอ่านั่นแหละอ่าทุบๆนั่นแหละ
ประมาณนี้
อ่าใช่ใช่ แปลงขนไม้กวาดเขาเรียกแปลงขนไม้กวาด
คือตัวเนี้ยมันจะช่วยให้งานเรามันอิสระนะ มันดูฟรีขึ้น
มันดูผ่อนคลายดีเนาะ
มันดูฟรีดูแบบ
ชอบตรงที่มัน การแบบกวาดเอามือไปกวาดหน้ากวาดตา
กวาดนะ
กวาดหน้ากวาด
กวาดเสร็จเป็นริ้วเลย
กวาดหน้ากวาดตานะลูก
แต่คางคนสวย
แสดงว่าหน้านี้ต้อง
แต่งหน้าอาจารย์ก็แต่งหน้าให้
แต่ของเรา
ไม่แต่งหน้า
อยู่
คางกับคน
แต่งหน้าแต่งตา
คางอยู่จบตรงไหน
แสดงว่าถ้าหน้าคนนี้ต้องห่างไม้กวาดแล้ว
นะดูสวยดู
กวาด
เนาะ
อย่าเที่ยว
สวย
นะสีก็ได้อยู่แล้ว
นี่
เดี๋ยวก็
รูปนี้ไม่โฆษณาผมว่า
อารมณ์นี้ไม่เอาถูกไม่เอา
ไม่เอาดีกว่านะตอนแรกผมก็จะเอาซะหน่อยแต่แบบ
เดี๋ยวมัน
ไม่มี
ไม่เอา
ไปดึงเดี๋ยวมันไปดึง
ไม่มีใบไม่มีค่าโฆษณา
อืม เดี๋ยวไปนี่โฆษณาให้ภูมา
เดี๋ยวจะไปโฆษณาปูม่าดิ
อืมเดี๋ยว
เดี๋ยวบริษัทภูมาเรียกอาจารย์เลยนะ
จะมาเรียกลิขสิทธิ์อีก
ไม่ไม่ไม่
อ๋อยืมไปเป็นพรีเซนเตอร์
บอกว่า ใช่
อ๋อหนูเห็นของอะไรอะของอาจารย์พัชรภาพัชรพันธ์น่ะใช่ปะ
บอก
แก
ทำไม
ผม
ไปวาดรูปตอนเปิดโฆษณาไอเซลล็อกอะค่ะกระดาษแล้วแกเอารูปของอาจารย์พัชรพันธ์น่ะไปเป็นแบบบนกล่อง
เหรอ อ่า
ของกระดาษชำระเซลล็อก
อ๋อ
ครับ
ที่พูด
ค่ะ
พอมันใกล้ๆมันสีฟ้ามันปัด
ถึงว่าความนุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยลายกุหลาบอะ
นะเอาสีฟ้ามา
อ๋อ
แล้วเขาเอา
ลอย
อาจารย์รู้ไหม
อาจารย์ไปเปิดฮะ
เป็นแสง
อ๋อ
เอาอาจารย์ไปวันเปิดตัว
สีฟ้ามาลอยพัด
อ๋อ
กระดาษรุ่นนี้ไง
อ๋อ
นี่อันนี้กดนะ
เปิดตัวก็นั่นเลยได้
อ่า
แต่ฟ้า
ก็คืออาจารย์วาดภาพโชว์ในงานเปิด
ค่า โฆษณา
ก็บอ
ตัว
มันทำให้เป็นแสง
กว่าขอลิขสิทธิ์แค่กล่องละ
โอ้
10 สตางค์สมมตินะคุณจะขายกี่ปีกี่ชาติก็ขอละ
อือฮึ
โหจะได้บาง
กล่องละ10 สตางค์
อืม
อันนี้สีศิลปากรนะตัวเนี้ย
ๆเห็นไหมเห็นไหม
สีส้มดีจังเลย
มองเห็นแบบ
เนี่ยนะสีศิลปากรนะ
สีศิลปากร
แต่สีก่อนสีเขาเข้มนะฮะมองสีเข้มมากเลย
อืม สีสดดีจัง
เนี่ยตัวเนี้ยศิลปากร
อืม
หนูมี
ล้างไม่ออกเลยครับ
นี่ต้องชี้อย่างนี้ด้วย
ผู้กัน
สดสดใส
ผู้กันล้างไม่ออก
สวยสวยสวยมากสวยมาก
หนูมีฟ้าอยู่อันฟ้ายังกับเธอควอยเลยแบบ
ไม่ มันไปเข้ากับตัวเงา
ผู้กันล้างไม่ออก
แล้วมันดูมันๆยังไงก็ไม่รู้ว่าหนูสังเกตว่าสีเขาดูมัน
ที่ ในหน้าเห็นไหม ตัวฟ้ากับตัวส้มตัวนี้
เป็นเลือดเป็นเนื้อขึ้นมาทันที
นะ
เนี่ยแสงใสเลยนะ
มันเป็นคู่เลยอ่ะสวย
ๆนะ
เหมือนนะครับมันโดนแสงมาจากข้างหลังอะ
เลยอ่ะ
อื
มันเข้ากับโทนสีของอาจารย์เขาด้วยอ่ะ
ม
ใส ขึ้นมาเลยมันจะปูใส
แต่ของเรา ของเราจะด่างเป็นขอบขอบขอบ
นี่
แข็ง
ตาเธอ
เอาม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 า
อยากไปอัดบุหรี่15 นาทีมวน15 นาทีมวน ไปยังอ่ะนึกว่าไป
นินทานินทานินทา
ใครบอก
มองน้ำหนักให้เป็นสี
เอาไปต่อชะตา
ต่อชะตา
มาอีกเดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวถอยไม่เครื่อง
เนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น
นะ
เดี๋ยวผู้กันเพิ่มหยิบของ
ก็คือจะให้ดูตา
เป็นลาเวนเดอร์เนาะใช้เข้มข้นเนี่ย
คนคน อืม
อ๋อ
ไม่เคยออกเลย
ไม่ขึ้นนะจ๊ะ
ต้องผสมขาวหน่อย
อืม
ในนั้นมีสีขาวอยู่
เขียนอดแมว เขียนอดเสือหนวดแมวแค่นี้
เอาสีขาวช่วย
เออสีขาวหนูก็ไม่เคยเขียนขึ้นเลยอ่ะ
สีขาวจะเขียนขึ้นพื้นต้องเข้มๆไม่งั้นไม่ได้
ต้นไม้ข้น
อืม อืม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 
แววตาเริ่มคุยแล้วเริ่มคุยกันแล้วล่ะ
อ๋อ ขาวแล้วใช้ได้แล้ว
อืม
เยอะ
ขาวมากไป
เยอะไปขาวไป อาจารย์ผสมอะไร
ขาวผสม
ผสมลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์คือ ลาเวนเดอร์อ่อนๆผสมขาวหน่อยช่วยมันให้มัน
เออดีกว่าไปกันกาวนะเสียเวลา
ดีกว่า
อืม
สะท้อน
ดีกว่าใช่ไหม
กันกาวแล้วมันแข็งโป๊กเป๊ก
พอไปแล้วก็ลืมว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้
เรา
หาไม่เจอลมทึบ
ไม่รู้ว่ากันไว้ตรงไหน
เรากันกาวไม่เก่งไงกันแล้วเราแขะกาวกันแล้วมันแข็ง
แต่ เราก็ต้องไปซื้อสีขาวอีกรอบนึง สีขาวมันเป็นมันเป็น เอาไว้ช่วยแต่ง มันเป็นสีไอ้นี่จูน สีจูนจูนก็ได้จูนก็แต่
ถ้าไม่มีก็ไปซื้อสีอะคริลิกใช้ได้ป่าวะ ถูกดี
โปสเตอร์ฮะซากุระ
โดดด้วยเนาะ
สี
ซากุระไง
แต่คนละ
ซากุระแน่นอน
โปสเตอร์ซากุระ
แต่ว่าส่วนใหญ่สีที่ผมใช้มันเขาเรียกสี gloss นะ สี gloss บ้านเราดันไม่มีขาย
เออโปสเตอร์ดีโปสเตอร์มันเข้มนะ
โปสเตอร์แล้วมัน
มันเข้มนะ
สีมันสด
อืมใช่
ไอ้ สีขาวทั่วไปมันนั้นมัน สีขาวที่มาแล้วมันอ่อน
อืม
มันไม่เข้ม เนื้อไม่
ใช้น้อยๆอย่าไปใช้เยอะ
บีบมามันมีแต่ไอตัวผสมอะค่ะ
เออ ถูก
ที่มันออกเหมือนน้ำมันน้ำมันอะ
นั่นนะเรื่องเรื่อง
แล้วมันยังไงมันก็ไม่ข้นอะ บีบไปต้องเยอะแล้วนะมันก็ยังได้แต่ไอ้น้ำตัวนั้นออกมา
นะเดี๋ยวผมเน้นตรงนี้นิดหนึ่งก็เสร็จแล้ว <coughs>
ใช่ก็ตัด
เอาละหมวกเข้มแล้ว
เสริมให้หมวกมันเด่นขึ้นมา บางๆหน่อย พอให้หมวกมันลอย
มีขอบ
พอให้หมวกลอยขึ้นมา
ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นนะฮะ
มันจม
มันดูโพลนไป
ไม่งั้นหมวกมันจม
มันต้องกาวด้ามแสง แสงขึ้น
เสร็จนะ
นี่ก็เล่นคนนะ
ปืดเดียว
หน้าเท่าคนจริงเลยนะเนี่ย
รูปอย่างนี้แสดงได้ นะเพราะมันมี action ที่มัน น่าสนใจ
มีความตั้งใจ
แต่ปัญหาคือรูปนี้อาจจะมีลิขสิทธิ์
อืม
ต้องขออนุญาตต้องขอโทษเขาไว้นิดนึงไม่ขอ
เจ้านี้มาขอตังค์
เออ
ใช่ฮะดีไม่ดีแบบเดี๋ยวนี้มีนะ
มีครับรูปถ่าย เพราะว่าคนถ่ายก็คงไปถ่ายเยอะอยู่
ที่สิงคโปร์เขาส่งมาให้ผมดูเขาบอกว่าระวังหน่อย แบบเป็นเขาส่งเป็นไอเนี้ย
จังหวะมุมก็สวยด้วย
กฎหมายเหรอเป็นร่างของ
ลายที่เขาด่ากันนะ
อ๋อ
ศิลปินไอ้เจ้าของภาพมาด่าศิลปิน
อ๋อ
บอกว่าคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เอารูปถ่ายฉันมาเขียนแล้วก็บอกว่าเป็นงานคุณ
อ๋อต้องแล้วต้องเป็นงาน
คราวนี้ไอ้ฝ่ายนั้นก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นงานศิลปะทำไมเราเขียนแล้วมันก็ต้องเป็นงานของเราอะไรเงี้ยเถียงกันอยู่
อือฮึ
มันก็มีคนเข้ามาคนหนึ่งก็เห็นด้วยอีกคนนึงไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ย เป็นเรื่องเป็นราวไม่รู้จบยังไงนะ แต่ไอ้ลูกศิษย์เขาส่งมาเขาบอกอาจารย์เวลารูปมาเขียนต้องดูนิดนึงถ้าเรารู้ว่ามันมีเจ้าของเราต้องบอกกล่าวเหมือนกัน
ต้องจุดธูป
เพราะสมัยนี้มันเนาะ มีกฎหมายไอ้นี่ฮะติดคุกนะบอกไว้ก่อนนะ
หมายนี้
ทำเป็นเล่นนะ
เรื่องลิขสิทธิ์มันแรง
ถ้าบ้านเราก็เท่าไหร่150,000
150,000
กับกี่เดือน6 เดือน
ไม่คุ้มเลยรูปขายไม่ได้
ไม่หรอกมันจะมีปัญหาตอนเราดัง
อ๋อถ้าเราไม่ดังแล้วอะ
ก็มีปัญหา เพราะว่าเขารู้ว่าเราไม่มีตังค์
ฟ้องไปก็ไม่ได้เสียเวลาฟ้องเปล่า
เวลาเปล่าไปอีกว่างั้นนะ
มันใน ถ้าเราเขียนมาเก็บไว้ไม่อยู่นะ
เขาอาจจะแอบ ผมเอาหูออกมานิดนึง
อืมไม่ได้
ถ้าภาพเขียนโบราณเนี่ยคงไม่เป็นไรเนาะคนที่ตายไปแล้ว
นะ
แต่นอกจากเจ้าของซื้อลิขสิทธิ์มันอาจจะได้อาจจะไม่ได้
ก็มีลูกหลานนะ
ตอบปัญหาคือเราไม่รู้ไงฮะภาพเขียนโบราณเนี่ย
ลูกหลานไง
ครับ
เราไม่รู้ว่าเฮ้ยเขามีทายาทมีอะไรกันอยู่หรือเปล่า
ลูกหลานนี่แหละ